สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง แฟมิลี่’เดย์ นะคะ นานแล้วที่เมย์ไม่ได้ลงคลิปทำกับข้าวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเมย์จะติดตามการทำอาหารอีกหนึ่งเมนู ฝีมือของพ่อบ้านนะคะ ก็คือแกงอ่อมไก่ค่ะทุกคน ผักที่ใส่นี่คือเต็มเต็มที่มากเลย
มาใส่นี่
อืมใช่
นะคะ ไปเดินตลาดนัด เห็นอะไรอยากกินอะไรก็เอามาใส่ได้เลยค่ะทุกคน อ่ะ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เคล็ดลับทำยังไง อร่อย อร่อยแบบพื้นบ้านพื้นบ้านอีสานนะคะ ตามมาดูไปพร้อมกันเลยค่ะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาเตรียมไก่นะคะทุกคน
เตรียมไก่บ้านนะไก่บ้าน
ไก่อะไร
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
บ้านเธอสิ
บ้าน <laughs> อะไรอ่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะล้างไก่กันก่อนนะคะ หลังจากล้างไก่เสร็จเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงค่ะ มีพริก มีหอมแดง มีตะไคร้ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ
โคบุบุ
ละเอียดไหม
ไม่
ไม่ละเอียดเนาะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนผักนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ซื้อมาจากตลาดนัด แกงอ่อม แกงอ่อมไก่ เน้นผักนะคะทุกคน ผักเยอะๆเลย ฝีมือคุณ คุณพ่อบ้านค่ะ วันนี้ เมย์ก็จะมาเป็นตากล้องให้คุณสามีนะคะ วันนี้นะ นี่เลย รวนไก่ให้เริ่มสุกแล้วก็ใส่เครื่องแกง เอาตรงๆได้ไม่เห็ดบ่เป็นทุกคน ข่อยเฮ็ดบ่เป็น เวลาอยากกินก็สั่งคุณสามีค่ะ อะไรนะ
เยอะ
น้ำมันเยอะ เนี่ยค่ะทุกคน น้ำมันเยอะนะคะ ก็เราก็ตักน้ำมันออกเนาะ แบบนี้เลย เพราะว่าเขาออกจะมาจากเนื้อไก่ ตักน้ำมันออกก่อน มองสันมันสิขวดโดนโทษนะคะ เราจะเอาแค่เขาแบบพอสะดุ้งพอ
ไม่แก่เลย
แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่โขลกไว้นะคะนี่ ก็จะมีมีพริกเป็นปะพริก
ตะไคร้
ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็มีกระเทียมค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะทำการคนนะคะ นี่เลย แกงอ่อมบ้านๆเลยนะคะทุกคน แบบอีสานแท้ๆเลยนะคะ ลองไปทำกินดู คือแบบนี้ค่ะ จะหอม เนี่ย ตอนนี้เมย์ก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะทุกคน เราจะใส่
เชฟชู
เชฟชู โอ้ my god ประมาณหนึ่งช้อนชาได้ เชฟชูหรือผงนัวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าบ้านไหนจะชอบมากชอบน้อยนะคะ เอาอีหลีเด้อคันข่อยเฮ็ดข่อยบ่ใส่ได้อเถ่าอีหลี อันนี้น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเมย์ใช้เป็นปลาร้าขวดค่ะ
สองทัพพี
สองทัพพีนะคะ คนไป ส่วนปลาร้าเนี่ยมันจะมีแกงอ่อมบางสูตรนะคะ ทุกคนไม่ใส่ปลาร้าแต่ว่าอันนี้เขาเป็นอีสานแท้ๆเด้สาวขอนแก่นกับหนุ่มขอนแก่นเด้ กินปลาร้าแล้วจ้า ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ค่ะ แต่ไปเน้นใส่เกลือกับน้ำปลาแทนได้นะคะทุกคน เอาอะไรใส่อีกคะ อ่ะใส่มะเขือ
มะเขือ
เพราะว่ามะเขือมันสุกช้าใช่ไหม
มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะหั่นไว้ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ส่วนผักนะคะ ทุกคนเมย์มองว่าแล้วแต่ใครจะชอบไม่ชอบนะ
เออชอบชอบชอบอะไร
เออใครไม่ชอบมะเขือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
ชอบอะไรใส่นะ
เออใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ผักนี่คือเป็นแบบบ้านๆเลยนะคะ ตอนนี้เราใส่อะไรไปแล้วบ้างคะ แค่ผงนัวกับปลาร้าแค่นั้นเหรอพ่อ
ใช่
โอเค มันก็จะออกมาเป็นอีสานแท้ๆนัวๆแสบๆแสบๆนัวๆ
น้ำตุ้ง
ต่อไปใส่กวางตุ้งจ้า เมย์จะใส่เป็นกวางตุ้งแบบแบบแบบนี้นะ ใครจะใส่เป็นกวางตุ้งแบบที่มันมีดอกเหลืองๆก็ได้นะคะ แล้วแต่สำหรับผักนี่คือขึ้นอยู่กับว่าเราหาได้ตามฤดูกาลเลยค่ะ อันนี้วันนี้ พากันไปย่างตลาดนัดได้ผักมากำละสิบบาทแบบไหมเห็นไหมกวางตุ้งใส่เบิร์ดบ่นี่สิบบาท บ่เบิร์ดบ่เบิร์ดเด็ด ป้าเหลืออีกเครื่องนึงทุกคน ผัก กวางตุ้งสิบบาทนี่ใส่แค่ห้าบาทเองนะคะนี่ อีกอีกห้าบาทยังวางอยู่ตรงนู้นเลยสามีไม่ได้ใส่หมด
ใส่นี้ก็ได้ใส่แค่นี้
หลังจากนั้นใส่อย่างคะ ตามด้วย นี่ข่อยมักผักซีลาวกับต้นหอมเลยทุกคนแซ่บ ผักซีลาวสีหอมมาเถอะแล้วก็ ต้นหอมนี้ถ้าเกิดว่ามันสุกอ่ะ ต้นหอมมันจะไม่หืนนะทุกคนมันจะหวานนะ นะมันจะหวานแล้วก็หอม เอาตรงๆนะคนถือกล้องนี่คือแบบ อยากกินแล้วแหมหอม อ่ะใส่น้ำไป เอาแบบนี้เลยเหรอ
ใส่น้ำครกเลย
ไปออกไปเททางนู้น โอ้อีสานแท้ๆเอาน้ำล้างครกเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> แล้วเอาน้ำมาเทใส่ครกเลย มันจะได้อะไรอ่ะ
น้ำล้างครก
มันจะได้อะไรอ่ะพ่อทำไมต้องทำแบบนั้น บอกเทคนิคหน่อยอ๋อ มันจะมี
ความความอร่อยมันอยู่ที่น้ำล้างครก
<laughs> ไม่ก็คือในครกมันจะมีไอ เอ่อพวกพริก กระเทียมหอมแดง
เครื่องแกง
แล้วก็เครื่องแกงที่เขาโขลกไว้อะค่ะ มันเอาออกจากครกไม่หมดเขาก็เลยใส่น้ำค่ะน้ำล้างครก ทุกคนไม่ต้องทำตามก็ได้นะ เมย์รู้สึกยังไงไม่รู้ ถ้า ถ้าเกิดให้
ไม่ใช่แบบไหนครับ
เหรอ เป็นเทคนิคเลยเหรอ
อืม
อ้าวความอร่อยอยู่ที่น้ำล้างครกพะนะสามีข่อยว่า เอาจริงๆเหรอพี่เดย์จะใส่แค่ผงชูรสกับ ปลาร้าสองอย่างเหรอ ไม่ใส่อย่างอื่นเหรอ
ชิมดูนัวว่าเขาถ้าเกิดมันนั่นกับน้ำปลา
ทุกคนตอนนี้คุณสามีใส่แค่สองอย่างอีหลีเด้ เดี๋ยวไว้ทะเบิงขอยสิซิมมึงเด้อแสบบ่
ใส่ นี่เลย
อ่ะเติมอีกก็ได้ โอเค ส่วนน้ำเนี่ย ผู้ใดสิมักแบบอ้อเจาะแบบน้อยๆก็ได้นะคะ หรือใครจะชอบแบบน้ำเยอะๆเอาไว้แบบซดร้อนๆก็ได้แล้วแต่นะคะ ตอนนี้คือเป็นสูตรแบบ เป็นสูตรแบบว่าตามใจคนดูเลยค่ะ อยากจะเอาไปประยุกต์ทำแบบ เอ่อ ใส่น้ำเยอะใส่น้ำน้อยได้เลยนะคะ ส่วน ส่วนการปรุงเนี่ยทุกคนไม่ ไม่ ไม่กำหนดนะคะ นี่คือเรามาแชร์ประสบการณ์ว่าเรา เรากันทำกันอย่างเงี้ย เวลาจะกินก็คุณสามีทำให้กินตลอด นี่เพิ่งเข้าครัวมากับเขาวันแรก สุดท้ายใส่อย่างค่าเท่า
อืม
ใบแมงลัก ป๊าดใส่เยอะขนาดนั้นมันจะไม่เหม็นหรอ มันจะไม่หืนหรอ
กินผักด้วย
ใส่กินผักเฉยๆ ชิมหน่อยดิ ตัวเองนั่นแหละชิมอ่ะ แล้วบอกเขาด้วยแซ่บบอ ไม่ใส่เกลือหรอ เป็นยังไง มันจิตจางด้วยค่อยป่ะ จางไหม ใส่เกลือหน่อยเร็ว ไม่เอาเขาไม่ชิม เป็นชิมกัน คือทำไว้แบบจืดๆก็ใส่น้ำปลาเองได้นะ
ใส่ใส่ลงไปนิดหนึ่ง
อ่าน้ำปลาอ่ะโอเค เพิ่มน้ำปลาจ้า น้ำปลาที่บ้านเราจะกินของหอยเป๋าฮื้อจ้าทุกคน เราก็แซ่บแสบแล้วแข็งแพงเลย หอยเป๋าฮื้อก็ได้
อ่า
ถ้าใครไม่ใส่น้ำปลาก็ใส่เกลือได้นะคะทุกคน
แล้วชอบก็ แล้วแต่เลือกนะ
สุดท้ายแล้วค่ะ เราจะปิดด้วยแมงลัก ใครชอบมากใส่มาก ใครชอบน้อยใส่น้อย คุณสามี
กินเป็นผัก
ใส่แบบเป็นผักเลยว่าอย่างนั้น เขาใส่เยอะมากค่ะทุกคน ที่จริงใบแมงลักอ่ะ ใส่แค่นิดเดียวพอให้หอมก็ได้ แต่ว่าบ้านเราชอบกินผักค่ะทุกคน กะสิใส่หลายจากหน่อยนึงเด้อ อันนี้ผู้ใดสิเลียนแบบก็ได้ บ่เลียนแบบก็แล้วแต่แบบบ่ บ่ได้บังคับกันได้ทั้งนี้
มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาชอบใส่คือชอบบางคนจะใส่ข้าวคั่วเพิ่มด้วย
อ๋อเหรอ เออ แต่สูตรเราไม่
ให้มัน
ไม่ใส่ใช่ไหม
ให้มัน
บางสูตรก็มีข้าวคั่วใส่เข้าไปเนาะทุกคน
ให้มัน ข้าวคั่วลงไปให้มันหอมแล้วคั่ว
ให้มันหอมใช่ไหมคะ
แล้วมันน้ำมันน้ำมันจะข้นอืม
อันนี้ อันนี้ น้ำมันจะเหนียวใช่ไหมถ้าใส่ข้าวคั่ว ตัวเองไม่ใส่เหรอ ใส่ไป
อร่อย
อร่อยแล้วเหรอ อุ้ย ทุกคนสูตรนี้ใส่
อืม
ใส่เครื่องปรุงแค่สามอย่างนะ ชูรส ปลาร้า แล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเอง
แค่ไม่เยอะ
เยี่ยมแล้ว
เดี๋ยวจะไปเดินจากจากคั่วนะ
เหรอ
สุดๆเลย
โอเค ปิดไฟแล้วจ้ะทุกคน ตามมาเดี๋ยวเมย์จะไปชิมให้ดู มักบักเขือไหม โอ้ห่อนห่อน อือหือ อ๋อแซ่บ โอ้อืม อร่อยมากทุกคน แซ่บหลายแซ่บหลาย
จบคลิปแล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Family Day ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสิมีสาระดีๆอหย่างสิเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ติดตามช่องไว้หลายๆเด้อทุกคนเด้อ ไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ